ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ isuzu TFR นะครับด้านหลังผมคันนี้นะครับ มาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ คือ อาการที่ลูกค้าแจ้งคือเติมยาแอร์ได้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ แล้วก็ น้ำยาแอร์หายหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรครับกับ isuzu TFR คันนี้ครับผม isuzu TFR นะครับ วันนี้ อาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับ คือเติมน้ำยาแอร์บ่อยนะครับ ช่างเพชรทำการตรวจเช็คนะครับ อ่าเบื้องต้นนะครับ ลูกค้าได้ไปอัปเกรดระบบเป็น ระบบ r134 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่อัปเดตจากร้านไหนอันนี้ ช่างเพชรไม่มั่นใจนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ ป้ายอันนั้นช่างเพชรไม่ ได้ขึ้นชื่อชื่อร้านเขานะครับ เพราะว่าจะกระทบกันนะครับ อาการเบื้องต้นนะครับที่ลูกค้าที่ที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ช่างเพชรสังเกตเห็นจะมีคราบน้ำมันคอมตรง ซีลคอมนะครับ ผมนี่จุดแรกเลยนะครับ คือซีลคอมรั่วนะครับ เพราะว่ามีการรั่วซึมซีล ถ้ารั่วซึมซีลสังเกตได้ง่ายๆนะครับ การเติมน้ำยาแต่ละครั้งจะได้ประมาณ หนึ่ง เดือนถึง สอง เดือนนะครับ แล้วก็จะมีคราบน้ำมันตรงคอมเพรสเซอร์ ตรงนี้นะครับผม จุดแรกที่ช่างเพชรเจอนะครับ ส่วนน้ำยานะครับ อ่าตอนนี้ที่อยู่ที่ ฝั่ง low ที่ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ นะครับ ฝั่ง high ช่างเพชรไม่ได้จับนะครับ เดี๋ยวจะลอง test start เครื่องยนต์ดูนะครับว่าน้ำยาจะยังมีอยู่ไหม แต่ลูกค้าแจ้งว่าเติมได้ประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วก็ไม่เย็นนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดเครื่องยนต์ดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรทำการติดเครื่องยนต์ที่เรียบร้อยนะครับ แรงดันอยู่ที่ สี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ สี่สิบ พี เอส ไอ คอมเพรสเซอร์ทำงาน เดี๋ยวเรามาดูน้ำยากันนะครับ นี่ครับ น้ำยาขาดเยอะนะครับ ซึ่งตอนนี้อ่า จะเย็นเฉพาะตอนเช้านะครับ ก็เย็นแป๊บเดียวก็หายนะครับ เนื่องจากน้ำยาแอร์ไม่พอนะครับ ก็ช่างเพชรจะทำการ เซตระบบใหม่ให้นะครับ จะทำการถอดคอมเพรสเซอร์มานะครับ น่าจะได้เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็จะ ถอด อีวามาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากเราติดเครื่องยนต์ ปรากฏว่า น้ำยาแอร์ขาดเยอะนะครับ แทบจะไม่มีเหลือนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงช่างเพชรพูดนะครับผม ครับผม isuzu TFR คันนี้นะครับ หลังจากช่างเพชรเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ คือคอมเพรสเซอร์ รั่วแน่นอนนะครับ จำเป็นต้องเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับ ช่างเพชรจะไม่ซ่อมไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับ เพราะว่า ถ้าทำการเปลี่ยนซีล ถ้ามันเปลี่ยนแล้วไม่อยู่ ก็จะเสียตังค์สองรอบก็จะ เสียสองรอบก็เสีย เยอะนะครับ จากที่เราจะเสียรอบเดียวก็คือเสียสองเด้งนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการถอดอ่า อีวาออกมานะครับ อีวาหรือตู้แอร์นะครับ แล้วก็จะรื้อคอมเพรสเซอร์ออกมาเปลี่ยนคอมใหม่ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อีวาหรือตู้แอร์จะรั่วหรือไม่รั่วครับ ถ้าไม่รั่วเราก็เช็ครั่วทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ อ่า ใส่คอมเพรสเซอร์เสร็จแล้วก็ ถอดอีวามาเช็ครั่วให้ลูกค้านะครับ ว่าจะรอดหรือเปล่าครับผม isuzu TFR นะครับ หลังจากช่างเพชรทำการรื้อตู้แอร์ออกมานะครับ หรือว่า evaporator นะครับ พัดลมตรวจเช็คทำงานปกตินะครับ ตู้แอร์ น่าจะใช้งานมานานนะครับ ดูจากสภาพนะครับ ไม่ต่ำกว่า สาม ปีนะครับ ใช้งานแบบไม่เคยล้าง อีวาเลยนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะดันเช็ครั่วนะครับ ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับกับ อีวา อันนี้นะครับ ซึ่งช่างเพชรไม่ได้แจ้งลูกค้าไปเลยนะครับว่า อีวาจะ รั่วไหมช่างเพชรบอกลูกค้าว่าถ้าถอดออกมาไม่รั่วก็คือไม่ได้เพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ที่แน่ๆคอมเพรสเซอร์เราต้องเปลี่ยนนะครับ ช่างเพชรทำการ ใส่คอมเพรสเซอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คอมเพรสเซอร์ใหม่จะเป็น O-ring นะครับ ตรงนี้ อ่าของเดิมจะเป็น paper นะครับ สายเราจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าสายยังไม่รั่วนะครับ สายเป็น paper ว่าเป็น O-ring จะใส่ได้ไหมได้นะครับ มีตาไก่ใส่ให้นะครับ ก็จะขันเข้ากับสายเดิมได้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับ แผงคอนเดนเซอร์ ทำการล้างระบบเรียบร้อยนะครับ ระบบดำนะครับดำมาก ดำมากนะครับ ระบบแอร์ ประมาณนี้นะครับ ล้างจนกลายเป็นแบบนี้นะครับ เราถึงจะ ประกอบชิ้นส่วนอื่นเข้าไปนะครับ ไม่งั้น คอมใหม่เราจะมีโอกาสที่จะพังนะครับคอมเพรสเซอร์ใหม่ แอร์ก็จะไม่เย็นด้วยนะครับ ถ้าระบบดำขนาดนี้ ทำยังไงก็ไม่เย็นลูกค้าไปไปแก้ไขมาได้ทีละเดือนนะครับ ก็ถ้าแก้ไขทีละนิดทีละหน่อยก็เจ็บ ไปเรื่อยๆนะครับ ดีกว่าจะมาเจ็บไปเรื่อยๆนะครับ ช่างเพชรแนะนำให้ทำทีเดียวนะครับ จะได้ อ่าไม่เจ็บบ่อยนะครับ <laughs> ทำแล้วจบนะครับ โอเคครับช่างเพชรขอเวลาไปตรวจเช็ค อ่าอีว่าก่อนนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรทำการเช็ครั่วนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าย้อนแสงนะครับ ก็ ตอนนี้ไม่มีจุดรั่วนะครับ ยังคงนิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอล้างทำความสะอาดเดี๋ยวจะแช่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกัดน้ำยาก่อนครับ เพราะว่าด้านในเราใช้น้ำยา เอส สิบเอ็ด ล้างเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราล้างล้างพวกฝุ่นนะครับ ที่ก่ออยู่เดี๋ยวเราจะมาแช่ดูอีกทีหนึ่งครับ ถ้ารอดก็คือรอดนะครับผม ก็ดันไปประมาณ สามร้อย พี ไอ นะครับ แรงดัน ตอนนี้ยังไม่มี รอยรั่วนะครับ ก็ถือว่า รอดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเราใช้น้ำยากัดล้างพวกคราบฝุ่นออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแช่ดูอีกรอบหนึ่งนะว่าจะรอดหรือเปล่าครับผม ครับ หลังจากช่างเพชรทำการ ล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับ กับอีวาที่เรา เช็ครั่วนะครับ ตอนนี้ก็มาแช่น้ำดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะมีจุดรั่วซึมหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่า รอดนะครับ อีวาถึงจะผุเก่าแต่ยังใช้งานได้นะครับ เนื่องจากยังไม่รั่วนะครับ แต่ Expansion Valve ช่างเพชรจะทำการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แจ้งลูกค้าไว้นะครับ อันตัวนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ ครับผมหลังจากช่างเพชรทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ครั่วนะครับ Expansion Valve ตอนแรกช่างเพชรไม่ได้ตีราคาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ดูจากสภาพแล้ว น่าจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าน่าจะใช้งานมานานพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราทำขนาดนี้เราจะเอาวาล์วเดิมมันก็ยังไงนะครับ เพราะว่า ดูจากสภาพไม่ไหวแล้วครับ แล้วก็ ช่างคนก่อนหน้านี้ หางวาล์วนะครับ จะเป็น สายรัดพลาสติกนะครับ รัดใส่กับท่อใหญ่นะครับ จะทำให้การฉีดน้ำยา ไม่ปกตินะครับ เพราะว่าปกติแล้วมันต้องมีเหล็กรัดหางดีๆนะครับ แบบนี้ เพื่อเป็นการก่อติดยึดหางวาล์วให้แน่นนะครับ เพื่อจะได้ทำการ ฉีดน้ำยาให้ให้ตรง ระบบนะครับ ถึงจะมีการเดือดของน้ำยาได้เต็มที่นะครับ อันนี้ลูกค้าไปทำมาเอาสายรัดที่เป็นพลาสติกรัดให้นะครับ ตามจริงต้องเป็นแบบนี้นะ มันก็ต่างกันเยอะนะครับ เนี่ย จะให้ดูนะครับ มันก็จะ จะให้ดูหางวาล์วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหางวาล์วนะครับ รุ่นเก่า มันก็จะไปกอดหางวาล์วไว้แบบนี้ เนี่ยครับ ใส่ท่อปุ๊บแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาสายรัดมารัดก็พันขี้หมาเสร็จโอเค แบบนั้นไม่ได้นะครับ มักง่ายเกินไปนะครับ โอเคครับช่างเพชรก็จะขอเวลา ประกอบคืนนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะ ตัดภาพไปตอนที่ช่างเพชรประกอบแล้วก็เทสความเย็นเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าวันนี้เพราะว่าตอนนี้เวลาก็เดินไปแบบ ไม่รอช่างเพชรเลยนะครับ กลัวว่างานจะไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ ทำเสร็จแล้วก็ทดสอบความเย็นกันเลยนะครับผม isuzu TFR นะครับ หลังจากช่างเพชรอัปเกรดระบบใหม่ให้นะครับ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์มีการรั่วซึมที่ซีลนะครับ ช่างเพชรแจ้งลูกค้าว่าไม่ไม่สมควรซ่อมนะครับ เพราะว่าถ้าซ่อมแล้วไม่ดี ก็จะเสียตังค์สองรอบนะครับ ช่างเพชรแนะนำให้เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับ แพทเทิร์นนี้ อ่าไม่ได้รั่วนะครับ ตอนแรกช่างเพชรหันแล้ว อ่า ปรากฏว่ามันร้าวตรง paper นะครับ ช่างเพชรทำการอ่า ช่างเพชรทำการ บานหัวให้นะครับ แต่ว่าบานไม่ได้ปรากฏว่าแตกเหมือนเดิมนะครับ ช่างเพชรทำการเปลี่ยนแท็บเส้นนี้ให้ใหม่ด้วยนะครับ จัดเรียงให้ใหม่นะครับแต่เส้นนี้อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่มา ลูกค้าไปทำมาแบบนี้นะครับ ก็ อันไหนไม่รั่วไม่ซึมประหยัดได้ก็ประหยัดให้นะครับ ก็โดยรวมนะครับ หลังจาก เติมสารทำความเย็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ กับเปลี่ยนคอมใหม่นะครับ ฝั่ง low อยู่ที่ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ สองร้อย พี เอส ไอ อย่างนิ่งๆนะครับ แบบนิ่งเลยนะครับ โอเคไม่มีกระดิกนะครับ ส่วนสายอาจจะไม่ตรงสีนะครับ เนื่องจากเกช่างเพชรสายเกช่างเพชรมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ ก็สลับใช้ ให้งานเสร็จก่อนครับพรุ่งนี้จะเปลี่ยนสายใหม่ครับผม อันนี้คือน้ำมัน น้ำมันเดิมนะครับ ที่ไล่ออกมาจากระบบ ขุ่นเลยนะครับ ก็ระบบค่อนข้างที่จะตันด้วยนะครับ จะทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบความเย็นด้านในนะครับ หลังจาก ช่างเพชรทำการ ถอดตู้แอร์มาล้าง แล้วก็ เปลี่ยน expansion valve ไล่ระบบให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ เปลี่ยน receiver dryer ให้นะครับ ตอนนี้ความเย็นด้านในเรายังไม่รู้นะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับผม ครับผมหลังจากช่างเพชรเข้ามาในห้องโดยสารนะครับ ตอนนี้ อุณหภูมิเย็นจัดนะครับผม น้ำยาเราเป็นน้ำยา ดูป้องนะครับ น้ำยาเกรดคุณภาพดีนะครับ ที่เติมให้ลูกค้านะครับเนื่องจากเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์กับช่างเพชร น้ำยาก็ต้องมีคุณภาพนะครับ แอร์ถึงจะเย็นฉ่ำเร็ว แล้วก็ คอมเพรสเซอร์เราก็จะทนทานขึ้นนะครับ จะทำให้ระบบสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ถ้าน้ำยาทำความเย็นได้ดีนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงแล้วนะครับ อยู่ที่ หกจุดสาม องศานะครับ ช่างเพชรเพิ่งเข้ามาด้านในห้องโดยสารนะครับ ก็ถือว่าเย็นเย็นฉ่ำมากเลยนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับ มีการรับประกันให้ลูกค้า หก เดือนเต็มนะครับ อะไหล่ที่เปลี่ยนทุกชิ้นนะครับ รับประกันให้นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ ลดลงที่ หก องศานะครับ คอมเพรสเซอร์ยังไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวเรารอดูรอดูไปเรื่อยนะครับ ว่าจะลดลงได้เท่าไหร่นะครับ กับ isuzu TFR คันนี้นะครับ หลังจากช่างเพชร เซตระบบให้ใหม่นะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ห้าจุดห้า หรือยังไม่ตัด ยังไม่ตัดนะครับ ยังลงมาอยู่ อันนี้เป็น thermo รุ่นเก่านะครับ ถ้าไม่ตัด อ๋อ ตัดแล้วครับ ตัดอยู่ที่ สี่จุดเท่าไหร่เมื่อกี้ช่างเพชรไม่ได้ดูนะครับ ตัดอยู่ที่ สี่ กว่าๆนะครับ คอมเพรสเซอร์ตัด ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานใหม่นะครับ แต่เรามาดูใหม่ครับว่าคอมเพรสเซอร์ตัดที่เท่าไหร่นะครับ ตอนเมื่อกี้ช่างเพชรมัวแต่พูดนะไม่ได้ดู สี่จุดหก นะครับ สี่จุดหก จะลงอีกไหม อย่าลงนะ สามจุดห้า มันเกินไปแล้ว มีโอกาสเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเทอร์โมรุ่นเก่า โอเคครับ คอมเพรสเซอร์ตัดแล้วครับผม ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ สามจุดห้า นะครับ จะหายใจคว่ำกันไปเลยนะครับ เรียกว่าคอมจะไม่ตัดซะแล้วนะครับ ถ้าคอมไม่ตัดนี่งานงอกเลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นน้ำแข็งนะครับ เทอร์โมรุ่นนี้ชอบเป็นน้ำแข็งนะครับ ถ้าเปิดสุดก็มีโอกาสเป็นน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่น TFR เป็นรุ่นโบราณนะครับ ถ้าใครเคยใช้รถรุ่นนี้ก็จะรู้ดีนะครับว่า อ่าเป็นหางหนูนะครับ ช่างเพชรยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ถ้ามีปัญหาจริงๆช่างเพชรถึงจะเปลี่ยนให้นะครับ แต่อันนี้เย็นฉ่ำนะครับ ไม่เย็นฉ่ำนะครับ ถือว่าหนาวเลยนะครับผม กับ isuzu TFR นะครับ หลังจากช่างเพชร อ่าอัปเกรดระบบให้นะครับ เคลียร์ระบบให้ใหม่นะครับ หลังจากที่ลูกค้าใช้มา ลูกค้าไปทำมาได้ทีทีละหนึ่งเดือนนะครับ มาหาช่างเพชรด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ตอนเช้าช่างเพชรเช็คเบื้องต้นก็คือ อ่า น้ำยาแอร์ขาดเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็สอบถามลูกค้าว่าทำมาได้เท่าไหร่ ลูกค้าบอกว่าได้ทีละหนึ่งเดือนนะครับ ก็แอร์ก็ไม่เย็นนะครับ วันนี้ช่างเพชรได้เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ให้ใหม่นะครับ แล้วก็ล้างระบบแอร์ให้อย่างสะอาดนะครับ แล้วก็ receiver dryer expansion valve เปลี่ยนให้นะครับ ตู้แอร์ถอดมาล้างเช็ครั่วให้นะครับ ตู้ไม่รั่วเราก็ประกอบคืนนะครับผม สรุปงานวันนี้สำหรับ TFR คันนี้เสร็จสมบูรณ์แบบนะครับ เย็นไม่เย็นนะครับ ดูเอานะครับ สามจุดสอง เลยนะครับผม แต่ได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ตัดอยู่นะครับ ไม่น่าจะเป็นน้ำแข็งนะครับผม เดี๋ยวเราลองเปิดอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับ จะได้รู้ว่า อ่าคอมมันตัดหรือเปล่านะครับ อุณหภูมิจะพุ่งหรือเปล่า อ่าตอนนี้ช่างเพชรเอามาตอนสักประมาณ อ่าบ่ายโมงนะครับบ่ายสองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอุณหภูมินะครับว่าจะ เริ่มพุ่งขึ้นหรือเปล่าจาก สามจุดสอง นะครับ ถ้าได้ก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าอุณหภูมิพุ่งขึ้น แต่ถ้าอุณหภูมิยังสามเหมือนเดิม ต้องเปลี่ยนเทอร์โมนะครับผม อ่า เริ่มอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ ห้าจุดแปด แล้วนะครับ ก็คอมยังเป็นยังคอมคอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานนะครับ นี่ครับ สรุปนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ถ้าอยากอยากให้เย็นฉ่ำจริงๆ ก็เปิดสูตรได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นน้ำแข็งก็แนะนำให้ อ่ารถเทอร์โมลงนะครับรถรุ่นนี้ก็ถ้าเปิดสุดก็มีโอกาสเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นเทอร์โมเทอร์โมรุ่นเก่านะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ช่างเพชรก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ ก็ฝากกดติดตามกด sub ไปด้วยนะครับ จะได้มีกำลังจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามา ชมคลิปจนถึงช่วงสุดท้ายของช่างเพชรนะครับสำหรับวันนี้ช่างเพชรก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ